หัวปั้มน้ำสปริทเคสนะครับ รายการนี้เข้ามาทั้งหมด 3 ตัวนะครับ ชุดนี้เป็นของใหม่เก่าเก็บสแปร์ไว้นะครับ ยังไม่ได้ถูกใช้งานนะฮะ นี่นะครับ เข้ามา 3 ตัวนะครับ เริ่มตัวแรกนะครับ 3 นิ้วออก 2 นิ้วครึ่งนะครับ นี่ฮะ 65 นะครับ 80 คูณ 65 นะครับ ตัวนี้นะฮะ ตัวที่ 1 นะฮะ แล้วก็ตัวถัดมานะครับ ตัวกลางก็จะเป็นเข้า 4 ออก 3 นะครับ ตัวนี้นะครับ 100 คูณ 80 นะครับ เช่นเดียวกันกับตัวที่ 3 นี้นะฮะ เข้า 4 นิ้วออก 3 นิ้วนะครับ เนี่ย สปริทเคสปั๊มนะครับ ใหม่เก่าเก็บสแปร์นะครับ นี่ฮะ ขอบคุณนะครับ